ผมเชื่อว่าทุกคนมีความกลัวในจิตใจอยู่แล้ว แม้แต่ผม ถ้าเจอสิ่งนี้แล้วก็ เฮ้ย ใช่นั่นแหละครับ ใครโดนแบบนั้น เป็นใครใครก็แต๋วแตก และผมอยากจะบอกว่า ยินดีต้อนรับสู่ Minecraft From the Fog แล้ววันนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดกับแดนปีศาจร้าย ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน พวกมันก็จะจ้องจะเล่นคุณเสมอ
พี่น้ำมีคนมองนะ
ไม่มีที่ไหนปลอดภัย
เฮ้ยแต่ผมกลัวมากเฮ้ยพี่แม่ตกใจหมดเสียที่เราใบอยู่ตรงนี้
แม้แต่ในบ้านของคุณก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป
ลงมา หันหลังหันหลังหันหลัง
สอง
ที่นี่เป็นสถานที่ที่อันตรายที่สุดในโลก
สวัสดีครับน้องๆครับ ตอนนี้พี่อยู่กันในเกม Minecraft นะครับ
<chuckles> ไปครับนะครับ <chuckles>
โหมดชื่อว่าโหมด From the Fog นะครับน้องๆครับ
อะความกลัว
โอ้เหล็กเยอะจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วครั้งที่แล้วเราหนีจากเกาะหน้าโง่แล้วมาได้นะมันนะ
โอ้ย เอาแล้วเลเวลผมมาจากไหนนี่
ได้ไหมเหรอ
ไม่มาจากไหนก็ไม่รู้อะอยู่ๆก็ได้มาจากไหนไม่รู้สงสัยมีตัวตายเมื่อกี้นี้
เฮ้ยกระตุกกระตุกเลย
เฮ้ย พี่น้ำพี่น้ำ พี่น้ำพี่น้ำตัวอะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย
ว้าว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 
เฮ้ย
ว้าวเฮ้ยไปนู่นนู่นไปหมู่บ้านหมู่บ้าน
เฮ้ย เอ็งเห็นได้ยังไงว่ากูกาก <chuckles> กูกากมองไม่เห็น
เห็นแล้วเห็นแล้วมันตามมาไม่หยุดยังเลยหยุดยัง เห็นแล้วไปหลบจุก จุก หลบ ไอ้
เฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยไหมบ้าง เร็วๆหนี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 
ผมพาภัยพิบัติระดับหมอลำมาให้ครับ
ตรงต้นบ้านนี้พี่บ้านนี้
เฮ้ยกูปิดเลยกูปิดขังตัวเอง
โอเค มันบักอยู่ตรงนั้นน่ะก็ขอให้โชคดีนะพี่เดินได้แล้วไอ้น้อง
มันยังอยู่กับผมเนี่ยหายเดี๋ยวก่อนนะ
<chuckles>
ข้าวก่อน
หนังสือ เฮ้ยวงจรไฟ
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนึงพี่น้ำนะโอ้โหเติมคลิปเอาเลยเหรอ
เออต้นคลิปเปิดมาก็เอาแล้วอะ
ผมได้ขวานมาแล้ว
โถ่เอ้ยโถ่เอ้ยแย่แล้วโกเลมอยู่ไหนอะ
ความช่วยเหลือของเรา
มันเจอพี่แล้ว
ความช่วยเหลือของเราอยู่ไหน ลงไม่ได้
โอเค ไม่มีอะไรเลย หนังสือธรรมดา เฮ้ยขวด XP
ตายแล้ว No more hiding <laughs> achievement ใส่เป็นโกคอร์สเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะไม่ใจร้ายอย่างนั้นกูจะใส่คืนลงไปเลย
เฮ้ย โอ้ shit Holy crap
ไหนไหนไหน โอ้เยอะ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 มาก อ๋อหน้ามืดยังมีระบบหน้ามืดด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่น้ำไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อมึง
อะไรอะไร
มา พ่อมึงมาไอ้เหี้ยแขนยาวไอ้สัส
อะไร อะไร
นู่นมันตบเวเจอร์อยู่เห็นไหมนั่น
ก็ว่าเอ๊ะทำไมตากูมืดมิดกูว่าอยู่ เฮ้ยแล้วโกเลมอยู่ไหนอะ
เฮ้ย เราต้องไปปกป้องเขานะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ตายหมดหัวเนี่ย
ตีไม่โดนตีไม่โดนไวมาก
เฮ้ยตายหมดหัวเลย
เฮ้ยมีมิกมาเกิดเหี้ยตรงนี้เนี่ย เหี้ยล้างโลกไอ้
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันฆ่า
มาดิไอ้มันความเร็ว เฮ้ยเฮ้ยหมู่บ้านนั้นมีคนนะ กูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยไปด้วยไปด้วยไปด้วย
ลาก่อนกูไปแล้วกูนอนแล้ว
นอนด้วยนอนเลย นอนตรงนี้ กูนอนตรงนี้เลยนอนนอกบ้านไอ้น้อง เฮีย
โอ้โห
โอ้ วันแรกอะเนี่ย
เฮ้ยอันนั้นน่ะไม่เหนื่อยเท่านี้นะพี่ว่า
โอ้สยองสยองสยอง Deep Dark Fantasy
เออดีบดาร์กแฟนตาซีจริงเลย ขุดเหล็กก่อนเลย
ขุดเหล็กดิ ทำโล่ทำโล่ก็ดีทำโล่ไว้ก็ดีเฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย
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 เฮ้ยหายไปแล้ว
เฮ้ย ชุดอะไรอะไปไหนละ
ชุดเงินน่ะ
ชุดอ๋อใช่ใช่
เหล็กชุดเหล็ก
ไปไหนแล้วอะ
อะไร
พี่อะ
อยู่เนี่ย นี่อยู่ในบ้านเนี่ย นี่
เห็นชื่อ
ที่มาทำการเป็นคนชั่วอยู่ตอนนี้
เฮ้ยพี่น้ำไงหลังนี้
อะไร
น่าอยู่ไหม
ใช่เอ้ย
เฮ้ยนี่ golem เอ้ย White Walker White Walker ไอสัตว์ Game of Thrones ไหมล่ะมึง
<laughs> แล้วมันตีชุดได้อีกว่าไม่ได้เลย
เฮ้ย โอ้ โอ้
เฮ้ย ต้นเหมือนพี่เสกของมาเลยเว้ย
โอ้ย พี่ดำ
อะไร
ดูข้างบนดิอย่ามานะตายนะ
ว้าว
เต็มหมดเลยอ่ะโอ้ไม่ได้คนรักคนหลง
ไงอ่ะ กูไปแล้วเอาเต้นขอให้โชคดีนะ พี่ขอไปขุดข้างโอ้ยตรงนี้ก็มี
โอ้ เยอะไปไหมพี่ โอ้ยเยอะไปหมดเลยอ่ะต้องทำกล่องคราฟแล้วทำดาบดีกว่า ตีกวาด
จริง
ตอนแรกผมใช้ขวานไงใช้ขวานมาตีแรง
ขวานตีแรงกว่าไง
ตีกระจายตีกระจายตายไม่ใช่
เจอ
ต้องทำงี้แหละ
เราสร้างบ้านเล็กๆก่อนก็ได้
ตั้งมาเล็กๆเดี๋ยวขอขึ้นมาก่อนขอขึ้นมาก่อนขอขึ้นมาก่อนเอาวาง วางวางวางเอาเป็น3x3ไปก่อน3x3 เอาขึ้นมาต่อขึ้นมา แอปแอปแอป ไง พี่น้ำต่อบล็อกขึ้นมาเลยอ้าว
โอ้
<laughs> เฮ้ยบึกแย่
พี่โดนเวนดิโก้ไม่ให้เวนดิโก้พี่โดนโกเลมตี
ไปมาใกล้ๆมาใกล้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ โอเคผมมีไม้อยู่ครับทอดเลยฮะทอดได้แค่อันเดียว ปกติได้4เฮ้ยแย่1 ต่อ 1เลยอะ
โกเลมจะพังแล้วท่าน
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เราช่วยน้องไม่ได้
พี่จะซ่อมไหมอ่า
ลาก่อนนะบ๊อบบี้ ตรงนี้เลยอ้าวเตียงโผล่ครึ่งอัน
โอ้โหเตียงไม่ก็โหมืดโอ้โหความมืด
โอ้ย เฮ้ย
เจ้า โอ้
นอนไม่ได้ monster nearby
โอ้ no ไอ้นอนไม่ได้นอนไม่ได้นอนไม่ได้
พี่น้ำมีคนมองหน้า มองหน้าน้ำเงี้ยเอาไป ไป
โชว์
โอ้ยโอ้โอ้ยเฮ้ย
ไอ้มันขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยกูตายนะกูตายกูตายกูตาย กูขึ้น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 
เราต้องไม่ตาย
กูขึ้น
ต้องไม่ตายไม่ตายนั่นแหละ
กูขึ้นกูขึ้นไอ้เหี้ยพี่น้ำมันขึ้นมา ไอ้เหี้ยสองตัวอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้พ่อเงือ
ดูดิหน้ามันแบบโอ้โห เชี่ย เฮ้ยไม่ได้มีตัวเดียวด้วยมีสองตัว
มันมีสองตัวก็บอกอยู่มันมีสองตัว ไปสามต่างหาก
มัน
ไอ้ลองโอ้ยโอ้เต็มเลยพี่น้าเต็มเลย
แล้วกูไม่มีบล็อกแล้ว
เอาบล็อกไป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 ไปโยนเขา ไปหยิบเตียงหยิบเตียงขึ้นมาด้วยหยิบเตียงขึ้นมาด้วยหยิบเตียงขึ้นมาด้วย
ตัวละครกู ของท่านพี่แหลกท่านพี่แหลกพี่แหลกอ่ะ
เหี้ยมันแหลก ไหน เฮ้ยไปไปปลากูไม่กูไงชีไล my god oh my god
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย
oh my god oh my god oh my god ไอ้เหี้ยเหี้ยไปว่ามาตรงหน้าแม่มึงให้กูตกใจ
เฮ้ยเชี่ยเฮ้ย เชี่ยเฮ้ยโอ้
ไอ้สัสเฮ้ย ไอ้เหี้ยแม่กูตกใจหัวใจกูวายได้นะ
เกือบแล้วกูเกือบ
พี่น้ำพี่น้ำข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
โอ้โห
ไอ้เหี้ยหัวใจกูเกือบแตกหัวใจกูแตกเป็นสิ่งเสียง
โอ้ ตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย เฮ้ย Shit Holy crap ว้าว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 ขนลุกเลยจับสแกหาแม่มึงไอ้เหี้ยพ่อมึงอะ
<laughs>
ตกใจว่ะเสียงเฮ้ยกังหันลมเฮ้ยมีหมู่บ้านหนึ่งเหรอตรงเนี้ย
เฮ้ยหมู่บ้านอีกนะ
เฮ้ย มีหมู่บ้านหนึ่งเฮ้ย
อย่างแรกเลยทาน
มีอนุสาวรีย์ด้วย
ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรโอ้ยประตูสวยจังเลย แหม บ้านโมเดิร์นจังเลยอะครับ
Modern Warfare
บ้านโคตร <laughs> เฮ้ยเข็มทิศเหรอ
โกยไว้หมดผมได้ข้าวมาแล้วได้ข้าวกินเยอะเบย
นี่ไม่ใช่ไมค์คราฟนี่คือ นี่คือ
ตี simulator
ตี simulator ใส่แล้วไม่ใส่กล่องกันแล้ว
เฮ้ยนี่มันร้านอาหารปะเนี่ย
เอ๊ะ ร้านอาหารเหรอโรงทานเหรอ
ลงทาน ลงทานก็เฮี้ยแล้ว
<laughs> โอ้ย
ชิบหายพี่น้ำ หมอกมา หมอกมา
แล้วมันมีหมอได้ไงวะ
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านก่อน
ทำไมอ่ะ
เข้าบ้านก่อนหมอกมา เฮ้ย
โอ้
แร่เหล็กกู ขอก่อนละแร่เหล็ก
เออพี่ตกไปพี่ลงตกหล่นเมื่อกี้นี่
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านเมื่อกี้นี้เข้าบ้านเมื่อกี้นี้เข้าบ้านเมื่อกี้กัน
ไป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 มีอะไรอ่ะ มีอะไรอ่ะ
ไม่พี่ลืมหรือเปล่า นี่โหมดอะไร From the Fog นะ
เออว่ะ
ชิบหาย From the Fog นะ
เอาไปเลย
แล้วพี่นายมีกล่องค้าปะกล่องค้าอยู่ข้างล่างดีกว่า
มาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เกียร์ของกันไปเกียร์ของกันมาหนึ่ง เอาของเก็บไว้เนี่ย
<laughs> น้องยังคงยืนมองเราอยู่ <laughs>
ยืนมองทำหาอะไรเยอะแยะวะฮะ
เฮ้ย บล็อกดินเหรอผมไม่ว้าย shit my god พ่อมึงไอ้เหี้ย
อะไร
ยืนมายืนอยู่หน้าบ้านเนี่ย
อะไร ดีว่ามันเข้าไม่ได้อะไปแล้ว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 
โอเคเฮ้ยไอ้เหี้ยหันมาเจอพี่นายกูตกใจไปเลย
เฮ้ย
Arrow boy Arrow Arrow there
ลงมา
โอ้หนึ่ง
หาหลังหาหลังหาหลัง
เอาสอง
<chuckles>
<laughs> นี่ไม่ได้อะ
ตีไม่ถึงเหรอ
<laughs> เข้ามาดิวะไอ้เวน
ตีไม่ถึงว่ะ
ไอ้ตีไม่ได้เหรอ
<chuckles> เออตีไม่ได้เหรอปิดประตู
<laughs>
<chuckles> เออต้องเดี๋ยวต้องตั้งเอาเดี๋ยวทำโต๊ะค้าเพิ่มก่อน
ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
อ๋อโอเคเดี๋ยวเลย อยู่ข้างล่างเหรอแต่ปกติต้องตรงนี้ก็ต้องมีตรงเนี้ยมันไม่มีนะ
เอออยู่ข้างล่างหมด เฮ้ยโอ้ พี่น้ำอะไรแย่แล้วมันขึ้นมาข้างบนได้ด้วยเห็นมั้ยน่ะ
ไหนอะ
นั่นแหละเห็นไหมตรงนั้นน่ะ
ถ้ามันว้าเข้ามาในบ้านแล้วก็
<laughs> ไม่รู้อ่ะกูไปนอนก่อนละ เต่งส้มอ่ะแหลกอ่ะ แหลก
ไอ้ประตูเปิดค้างไว้
ตายตายตายได้ตาย เฮ้ยแต่ผมกลัวมากเฮ้ยเฮียแม่ตกใจหมดเสียที่เราใบอยู่ตรงนี้
เออ